สวัสดีครับ เราก็อยู่กับข้อสอบจุฬาภรณ์นะครับ เป็นข้อสอบ Pre-test นะครับ ที่เขาออกมาเพื่อวัดความรู้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ครับ สอบไปเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อ่า ก็คือพูดง่ายๆก็คือปีล่าสุดนั่นเองครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับสนามสอบจุฬาภรณ์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยในข้อที่หนึ่งครับ เขาบอกว่าจงหาผลคูณของจำนวนต่อไปนี้ครับ เขาให้มาผลคูณมาทั้งหมดกี่ก้อนเอ่ย อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เขาให้มาหกก้อน ถูกไหมครับ ให้เราคูณ ซึ่งถ้าเป็นเรา เราทำไงฮะ อ๋อ ก็แอบดูนิดนึงครับว่าเขาใบ้อะไรมา อ่า ข้อนี้เขาแอบใบ้ในเรื่องของจำนวนคละครับ เด็กๆ จำนวนคละคืออะไร อ่ะ ลองมาทบทวนกันก่อน จำนวนคละก็คือเวลาเราเจอเลขอย่างเงี้ยครับ อ่ะ จำนวนนับบวกเศษส่วนแท้ เราสามารถยุบรวมมันกลายเป็น ห้า เศษ หนึ่ง ส่วน สอง แบบนี้ได้ จริงไหมครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเศษส่วนตัวนั้นให้กลับมาเป็นเศษเกินก็ย่อมทำได้ โดยการเอาตัวส่วนคูณจำนวนนับบวกเศษ หรือที่ครูเปรมให้ท่องว่าล่างคูณกลางบวกบนส่วนด้วยล่าง โอเคไหมครับ ก็คือ สองคูณห้าได้ สิบ บวกอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ครับ ส่วนด้วยล่างก็คือเลข สอง นั่นเองครับ จบครับ ก็ทำได้ อันนี้เขาเรียกว่าจำนวนคละ จำนวนคละสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ครับ ระหว่างจำนวนคละกับเศษเกิน โอเคไหมครับ ข้อนี้แอบเห็นครับ เฮ้ย ถ้าเราเปลี่ยนตัวเนี้ย โดยการยุบมาเป็นจำนวนคละ แล้วเปลี่ยนเป็นเศษเกิน แล้วก็แอบเห็นว่ามันคูณ คิดว่าน่าจะตัดได้ ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าใครแม่นๆเรื่องของการคูณเศษส่วนเนี่ย ส่วนใหญ่หลักๆอะ เวลาเราไปทำข้อสอบเนี่ย ก็จะย่อมทำไมครับ เป็นเศษส่วนที่ตัดได้ ถ้าโจทย์ใจดี โอเคไหมครับ ดังนั้นครูเปรมจะเริ่มทำการคิดพิจารณาเป็นก้อนแรก โอเคไหมครับ ก้อนแรกครับ ยุบตรงนี้กลายเป็น หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วนสาม ตรงนี้เป็น หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วนสี่ ตรงนี้เป็น หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วนห้า หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วนหก หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วนเจ็ด แล้วก็ หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วนแปด อันนี้นักเรียนเข้าใจนะครับ ง่ายๆนะครับ เชื่อมกันด้วยเครื่องหมายคูณ อ่ะ จากนั้นก็ใช้เทคนิคที่ครูเปรมบอกเลยครับ เปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินครับ ล่างคูณกลางบวกบนส่วนด้วยล่าง ตึ้งตึ้งตึ้ง ล่างคูณกลางบวกบนส่วนด้วยล่าง ตึ้งตึ้งตึ้ง อ่ะ เริ่มเลยครับ ก็ตัวแรกครูเปรมลงมาเขียนตรงนี้นะครับ สามคูณหนึ่งได้สาม บวกอีกหนึ่งเป็นสี่ กลายเป็นสี่ส่วนสามครับ คูณกับห้าส่วนสี่ครับ เห็นอะไรยัง เริ่มเห็นอะไรยัง ตัวถัดไปครับ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า บวกอีกหนึ่งเป็นหก หกส่วนห้าครับ เห็นไหม แล้วก็คูณด้วยเจ็ดส่วนหกครับ แล้วก็คูณด้วยแปดส่วนเจ็ดครับ แล้วก็คูณด้วยเก้าส่วนเจ็ดครับ เอ้ย โทษทีครับ เก้าส่วนแปดครับ <laughs> รีบไปหน่อยตื่นเต้น อ่ะ ดูครับ เห็นอะไรยัง มันทำไมกันได้ครับ มันตัดทอนกันได้ สี่ตัดสี่ ห้าตัดห้า หกตัดหก เจ็ดตัดเจ็ด แปดตัดแปด ดังนั้นข้อนี้มันไม่ได้ยากเลยครับ มันแค่ต้องการให้เราเปลี่ยนให้เป็น ดังนั้นด้านบนตอนนี้ไม่เหลือเลขอะไรยกเว้นเลขเก้า ด้านล่างครับ ไม่เหลือเลขอะไรยกเว้นเลขสาม มันก็คือเก้าส่วนด้วยสาม เก้าตัดสาม สามตัดเก้าได้ครับ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า สามส่วนหนึ่งก็คือสามครับ จบครับ อันนี้คือข้อสอบจุฬาภรณ์ข้อแรก เป็นไงครับ ครูเปรมจะทำเฉลยมาเรื่อยๆนะครับ ใกล้สอบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ ครูเปรมทำคลิปดีๆ มาให้นักเรียนดูนะครับ ผู้ปกครองสามารถแชร์ได้ นักเรียนสามารถแชร์ได้เลยนะครับ ให้บุตรหลานของท่านนะครับ นักเรียนจะได้สอบติดกันทั่วหน้านะครับ สำหรับวันนี้ครูเปรมลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย